สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเรื่อง เครื่องหมายวรรคตอน ไปชมกันเลยค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลย เราต้องมารู้ก่อนว่าเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไร เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความ เพื่อให้อ่านได้ถูกต้องและช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้ชัดเจนขึ้นค่ะ อ่าและต่อจากนี้นะคะ เรามารู้จักเครื่องหมายวรรคตอนกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมายมหัพภาคค่ะ หรือว่าที่นักเรียนชอบเรียกกันว่าจุดใช่ไหมคะลูกอ่ามันชื่อว่าเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ เขาบอกว่าเครื่องหมายมหัพภาคเนี่ยข้อแรกเลย ใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบความ เช่น อ่ามีตัวอย่างด้วยนะคะลูก อ่ะครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่ากรี เป็นคำนาม แปลว่า กระดูกแหลมที่หัวกุ้ง เห็นไหมคะ จุดสีแดงๆด้านหลังก็คือจุดมหัพภาคนั่นเองนะคะลูก ต่อมาค่ะ ข้อสอง ใช้เขียนหลังตัวอักษรย่อ อ่า ตัวอักษรย่อนะคะ ก็จะใช้เครื่องหมายมหัพภาคเหมือนกันนะคะลูก อย่างเช่น อ่า คำที่เราคุ้นเคยกันเลยก็คือพศใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเนี่ยสังเกตหนูจะเห็นว่ามันจะต้องใส่เครื่องหมายมหัพภาคด้านหลังพอพาน อ่า พอจุด สอจุดใช่ไหมคะลูก แต่ว่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าพุทธศักราชใช่ไหมคะ หรืออีกหนึ่งคำนะคะก็คือรอพอแล้วก็มีจุด หรือใส่เครื่องหมายมหัพภาคด้านหลังนะคะ เราจะอ่านว่าโรงพยาบาลค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสาม ใช้เขียนไว้ข้างหลังตัวอักษรหรือตัวเลขที่บอกลำดับข้อ เช่น ต่อมาค่ะ ข้อสี่ ใช้คั่นระหว่างชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา เช่น เมื่อเราเจอแบบนี้เราก็จะต้องอ่านว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะลูก ต่อมาข้อห้าค่ะ ใช้เป็นจุดทศนิยม แล้วจุดทศนิยมให้อ่านตัวเลขเรียงกันไป เช่น สองจุดสามสี่ห้า อ่า แต่เขาบอกว่ายกเว้นนะคะ ในกรณีเงินตรา ถ้าอ่านเป็นหน่วยเงินตราได้ให้อ่านตามหน่วยเงินตรานั้น เช่น อ่า สมมุติว่าประเทศไทยใช่ไหมคะ ค่าของเงินหน่วยของเงินก็คือบาทใช่ไหมคะลูก อ่า ถ้าหนูไปเจอตัวเลขนี้ เราก็จะต้องอ่านว่าอะไรเอ่ย สิบบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ ก็คือเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ หรือที่นักเรียนชอบเรียกว่า เครื่องหมายตกใจนั่นเอง อ่า เราเจอกันในเรื่องของอะไรเอ่ย คำอุทานไปแล้วนะคะลูก เขาบอกว่าเครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยใช้เขียนข้างหลังคำอุทานบอกอาการ เช่น ชัยโยชนะแล้วเห็นไหมคะ อ่า ก็จะเขียนด้านหลังของคำอุทานนะคะ ต่อมาค่ะ เอ๊ะ มีเงาอะไรผ่านหน้าฉันไป ใส่ด้านหลังคำว่าเอ๊ะนะคะลูก คำอุทานบอกอาการเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรเอ่ย บอกอาการตกใจดีใจเสียใจใช่ไหมคะลูก ไม่ว่าหนูจะดีใจมากตกใจมาก เสียใจมาก แต่เราใส่เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจได้แค่หนึ่งเครื่องหมายเท่านั้นนะคะลูก ต่อไปค่ะ อ่า เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ไม่ได้ใช้เขียนด้านหลังคำอุทานบอกอาการอย่างเดียว แต่เขาบอกว่าใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ เพื่อให้ผู้อ่านทำเสียงได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆ เช่น โครม เหมือนเสียงรถชนกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเสียงอะไรเอ่ย เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เสียงปืนดังปั้ง ก็จะใส่เครื่องหมายอัศเจรีด้านหลังของคำที่เลียนเสียงธรรมชาตินะคะลูก ต่อมาค่ะ เครื่องหมายปรัชนี อ่า หรือที่นักเรียนชอบเรียกว่าเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่า เครื่องหมายคำถาม หรือบางคนบอกว่าคุณครูขา เครื่องหมาย question mark ค่ะ เครื่องหมายที่ใช้เขียนหลังประโยคคำถามนะคะ อย่างเช่นว่า คุณชื่ออะไร เห็นไหมคะ อ่า ก็ใส่เครื่องหมายปรัชนีด้านหลังของประโยคคำถามนั่นเอง แต่นักเรียนดูตัวสีแดงๆนะคะ ลูกเขาบอกว่า แต่ในปัจจุบันภาษาไทยเมื่อเป็นประโยคคำถามจะไม่นิยมใช้เครื่องหมายนี้แล้วนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราจะเจอเครื่องหมายปรัชนีหรือที่นักเรียนเรียกว่าเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมาย question mark ที่ไหนเอ่ย อ่า ส่วนมากเราจะเจอที่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ นั่นก็คืออยู่ในประโยคคำถามของวิชาภาษาอังกฤษของภาษาอังกฤษใช่ไหมคะลูก อย่างเช่น What's your name? เครื่องหมายต่อไปค่ะ นักขลิขิต วิธีการใช้นะคะ ใช้เครื่องหมายนักขลิขิตหนึ่งเลย ใช้เขียนขั้นข้อความ หรืออธิบายขยายความเพิ่มเติม เช่น มนุษย์ได้สร้างโลภะ นะ วงเล็บเปิด ความโลภ วงเล็บปิด โทสะ วงเล็บเปิด ความโกรธ วงเล็บปิด และโมหะ วงเล็บเปิด ความหลงผิด วงเล็บปิด เห็นไหมคะลูกว่าเขาจะมีคำมาให้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นโลภะ โทสะ โมหะ แต่ว่าในวงเล็บเนี่ยก็คือเป็นการอธิบายเพิ่มเติมว่าโลภะเนี่ยแปลว่าความโลภนะ โทสะแปลว่าความโกรธนะ และโมหะแปลว่าความหลงผิดนั่นเองค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นการขยายความเพิ่มเติมใช่ไหมคะ บอกเพิ่มเติมอย่างสมมุติว่านักเรียนบอกว่าวันนี้ไปกรุงเทพ ไปไหว้พระแก้วที่วัดพระแก้ว แล้วก็มีวงเล็บด้านหลังนะคะว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นี่คือชื่อเต็มของวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ ใช้กันข้อความที่บอกที่มาของคำหรือข้อความ เช่น อ่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างคำว่าชลี แล้วก็เห็นไหมคะ ในวงเล็บเขาจะเขียนว่ากลอน ซึ่งอันนี้คือบอกที่มาของคำว่าคำว่าชลีเนี่ย มาจากกลอนนะ แปลว่า อ่ะ อัญชลีหรือการไหว้นั่นเองค่ะลูก ต่อมาดูข้อสามค่ะ ใช้กับหัวข้อที่เป็นตัวอักษรหรือตัวเลข ซึ่งอาจจะใช้เพียงเครื่องหมายวงเล็บปิดก็ได้นะคะ ข้อสี่นะคะ เขาบอกว่าในทางคณิตศาสตร์ นักขลิขิตมักจะหมายถึงส่วนที่มีความสำคัญต้องดำเนินการก่อน อ่า นักเรียนดูโจทย์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นโจทย์คณิตศาสตร์แบบนี้ ส่วนมากเลยเนี่ย เราจะทำส่วนไหนก่อนลูก อ่า เราจะทำส่วนในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะลูก เครื่องหมายต่อไปค่ะ คือเครื่องหมายจุลภาค อ่า หรือที่เรียกอีกอย่างที่เด็กๆชอบเรียกว่าอะไร ลูกน้ำใช่ไหมคะลูก ข้อหนึ่งเลย เขาบอกว่า เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ใช้ขั้นจำนวนเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละสามหลัก เช่น หนึ่งพันห้าร้อย และ สองล้านสามแสนห้าหมื่น ค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ ใช้คั่นคำในรายการที่เขียนต่อๆกันตั้งแต่สามรายการขึ้นไป โดยเขียนคั่นแต่ละรายการ ส่วนหน้าคำคำว่าและหรือคำว่าหรือที่อยู่หน้ารายการสุดท้ายไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายจุลภาค เช่น สวนที่บ้านฉันปลูกมะนาว มะพร้าว ส้มโอ และแตงโม เด็กๆเห็นไหมคะลูกว่าระหว่างคำว่ามะนาวกับมะพร้าวคุณครูก็จะใส่เครื่องหมายจุลภาค มะพร้าวกับส้มโอก็ใส่เครื่องหมายจุลภาค แต่ถ้าเป็นรายการสุดท้ายนะคะ แตงโมเห็นไหมคุณครูจะไม่ใส่เครื่องหมายจุลภาค แต่จะใช้คำว่าและใส่แทนนะคะลูก ต่อมาค่ะ ข้อสาม ใช้ในหนังสือประเภทพจนานุกรม เพื่อคั่นความหมายของคำที่มีความหมายหลายๆอย่าง เช่น บรรเทา เป็นคำกริยา แปลว่า ทุเลา หรือทำให้ทุเลา ผ่อนคลาย หรือทำให้ผ่อนคลายลง ก็จะมีเครื่องหมายจุลภาคคั่นไว้นะคะเครื่องหมายต่อไปค่ะ คือเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ เด็กๆไม่ใช่เครื่องหมายแดดนะ วิธีการใช้ข้อหนึ่งเลย ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านโดยเขียนไว้ระหว่างพยางค์แต่ละพยางค์ เช่น เสมา อ่านว่า เสมาต่อมาค่ะ ข้อสอง ใช้เขียนไว้ที่สุดบรรทัดเพื่อต่อพยางค์ ซึ่งจำเป็นต้องเขียนแยกบรรทัดกันเนื่องจากมาอยู่ตรงสุดบรรทัดและไม่มีที่พอที่จะเขียนคำเต็มได้นะคะ เช่น เขาได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ต้องขออภัยนะคะ ลูกคุณครูพิมพ์คำว่าตำแหน่งซ้ำเนาะ ตำแหน่งตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ มีแค่ตำแหน่งเดียวนะ อ่ะสมมุติว่านักเรียนดูประโยคนี้นะ อย่างเช่นว่าเวลาหนูเนี่ยเขียนลงไปในสมุดใช่ไหมคะ แล้วคำว่าประธาน นักเรียนจะเขียนคำว่าประธาน แต่คำว่าประธานเนี่ยมันเขียนไม่พอ เพราะว่ามันสุดกระดาษหนูแล้ว หนูได้แค่คำว่าประ ทีนี้หนูไม่จำเป็นต้องยกคำว่าประธานลงมาเขียนด้านล่างนะคะ หนูอาจจะเขียนว่าประ แล้วก็ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ยัติภังค์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสาม ใช้ในความหมายว่าและหรือกับ เช่น เชิญชมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีมนครสวรรค์กับพิจิตร ต่อมาภาษาตระกูลไทยและจีน อันนี้แทนคำว่าและนะคะลูก ข้อสี่นะคะ ใช้ในความหมายว่าถึงเพื่อแสดงช่วงเวลาจำนวนสถานที่ เช่น ตัวอย่างแรกเลยนะคะ แสดงช่วงเวลาค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะคะ ต่อมาค่ะ แสดงจำนวน มีผู้ชมประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ แสดงสถานที่นะคะ ระยะทางนครนายกถึงจันทบุรีค่ะ ข้อห้านะคะ ใช้เขียนแสดงลำดับย่อยของรายการ เช่น พิธีเปิดงาน รำอวยพร ดนตรีบรรเลง ปิดงาน เครื่องหมายต่อมาค่ะ คือเครื่องหมายอัญประกาศ หรือที่เด็กๆชอบเรียกว่าเครื่องหมายคำพูดนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิด เช่น ครูพูดกับนักเรียนว่า ขอให้ทุกคนตั้งใจจริงแล้วจะประสบความสำเร็จ เห็นไหมคะลูก ครูพูดกับนักเรียนว่า คำพูดของคุณครูเนี่ยแหละค่ะ ต้องใส่เครื่องหมายอัญประกาศนั่นเอง แต่เวลาอ่านถ้านักเรียนไปเจอประโยคแบบนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องอ่านว่า ครูพูดกับนักเรียนว่าอัญประกาศเปิด ขอให้ทุกคนตั้งใจจริง แล้วจะประสบความสำเร็จอัญประกาศปิด ข้อสองค่ะ ใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นคัดมาจากที่อื่น เช่น สุนทรภู่เขียนเตือนใจเรื่องความมีไมตรีต่อกัน ไว้ในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนึ่งว่า อัญประกาศเปิด ปรารถนาสารพัดในปัตภี เอาไมตรีแลกได้ดังใจจง อัญประกาศปิดข้อสามค่ะ ใช้เพื่อเน้นคำหรือข้อความนั้นให้เด่นชัดขึ้น เช่น คำว่าตะโก้ เห็นไหมคะ เขาใช้อัญประกาศเนี่ยใส่ตรงคำว่าตะโก้ เพราะว่าเขาอยากจะเน้นคำว่าตะโก้นั่นเอง เครื่องหมายต่อไปค่ะ คือเครื่องหมายบุพสัญญา ใช้แทนคำหรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก แต่เวลาอ่านต้องอ่านซ้ำคำหรือข้อความข้างบนนั้นด้วย เช่น อ่านักเรียนดูตัวอย่างนะ สมาน อ่านว่า สมาน นักเรียนจะเขียนคำต่อไป อ่ะ เขียนเป็นคำอ่านเหมือนกัน แต่หนูไม่ต้องใช้คำว่าอ่านว่าซ้ำและ หนูก็เขียนไปเลยว่า ผนึก และตรงอ่านว่าให้เขียนให้ตรงกันนะกับด้านบนนะคะลูก หนูก็ใส่เครื่องหมายบุพสัญญานั่นเอง อ่า ผนึกใส่เครื่องหมายบุพสัญญาแล้วต่อด้วยคำอ่าน เวลาหนูอ่านนะคะลูก หนูก็ต้องอ่านว่า ผนึก อ่านว่าผนึกนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปคือเครื่องหมายสัญญาประกาศค่ะ ทำหน้าที่ใช้ขีดไว้ใต้คำ อ่ะ จะเป็นการขีดเส้นไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญนะคะ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ เครื่องหมายต่อไปค่ะ คือเครื่องหมายทับนะคะ ดูนะคะว่าเครื่องหมายทับเนี่ยใช้อย่างไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยค่ะ เขาบอกว่าใช้ขีดหลังจำนวนเลข เพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหม่ส่วนมากเป็นบ้านเลขที่ และหนังสือราชการ เช่น บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับแปดแปด ต่อมาค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือราชการนะคะ ก็จะเขียนว่าที่สทศูนย์สามศูนย์แปดทับสองศูนย์ห้า ข้อสองค่ะ ใช้ขีดคั่นระหว่างเลขบอกลำดับศักราช เช่น คำสั่งโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อสามค่ะ ใช้เขียนคั่นระหว่างตัวเลขแสดงวันเดือนปี เช่น สามทับสิบสองทับสองห้าหกสี่ หมายความว่าอะไร อ่า หมายความว่าวันที่สามเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ ใช้ขีดคั่นระหว่างคำ อ่า คำว่าและกับคำว่าหรือเป็นและ แล้วก็ใส่เครื่องหมายทับ หรือนะคะ หมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ ข้อห้านะคะ ใช้ขีดคั่นระหว่างคำแทนคำว่าหรือ หมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ตรอก หรือซอย อีกตัวอย่างหนึ่ง อำเภอ หรือเขต นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อหกค่ะ ใช้ขีดคั่นระหว่างคำมีความหมายว่าต่อ เช่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องหมายต่อไปนะคะ คือเครื่องหมายเสมอภาคหรือเท่ากับนั่นเองค่ะลูก เครื่องหมายนี้นะคะ ใช้เขียนคั่นระหว่างข้อความที่มีความหมายเท่ากัน มักใช้ในทางคณิตศาสตร์ เช่น ห้าบวกห้า เท่ากับสิบ อ่า เครื่องหมายนี้นักเรียนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีใช่ไหมคะลูก เพราะว่าเราใช้ในการเรียนวิชาอะไรเอ่ย อ่า วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ ไปยานน้อยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ข้อหนึ่งเลย ใช้เขียนท้ายคำเพื่อย่อคำให้สั้นลง แต่เมื่ออ่านแล้วจะต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะ ส่วนมากเนี่ยเวลาเขาจะเขียนท้ายคำเพื่อย่อคำให้สั้นลงเนี่ยจะต้องเป็นคำที่คนส่วนใหญ่ใช้และรู้จักกันนะคะ ไม่ได้ว่าเอาคำไหนก็ได้นะคะ มาย่อให้สั้นลง อย่างเช่นคำว่า กรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายไปยานน้อยอยู่ด้านหลัง ซึ่งคำเต็มเนี่ยเวลาเราอ่าน เราก็จะต้องอ่านคำคำนี้ว่า กรุงเทพมหานคร ต่อมาข้อสองค่ะ คำว่าพณท่าน มีตัวอะไรบ้างอะ ไปยานน้อยอยู่ด้านหน้า พอพาน นอเนน แล้วก็มีไปยานน้อยปิดท้ายนะคะ เราจะอ่านว่าพณท่าน เขาบอกว่าใช้เป็นคำหน้าชื่อ หรือตำแหน่งข้าราชการผู้ใหญ่ตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีขึ้นไปและเอกอัครราชทูตเป็นต้น เช่น พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะ วิธีการใช้เครื่องหมายไปยันใหญ่ข้อหนึ่งเลย ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก แต่ไม่ได้นำมาแสดงไว้ เช่น ประโยคนี้จะอ่านได้ว่า สิ่งของที่ซื้อขายกันในตลาด มีเนื้อสัตว์ ผัก น้ำตาล น้ำปลา และอื่นๆ นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ โบราณใช้ละคำหรือข้อความที่อยู่ตรงกลางก็ได้ โดยบอกตอนต้นและตอนจบไว้ เช่น พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวมีกอละถึงฮอ อ่าและเครื่องหมายต่อไปนะคะก็คือเครื่องหมายไม้ยมกค่ะซึ่งนักเรียนเนี่ยใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำคำวลีหรือประโยคอีกครั้งหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ เขามาโรงเรียนทุกทุกวัน อ่าเป็นการซ้ำคำคำว่าทุกใช่ไหมคะลูกทุกทุกวันนั่นเอง ประโยคต่อไปค่ะเขามาโรงเรียนทุกวันอ่าแล้วก็มีเครื่องหมายไม้ยมกคุณครูถามว่าประโยคนี้เราจะอ่านว่าอะไรดีระหว่างเขามาโรงเรียนทุกวันวันกับเขามาโรงเรียนทุกวันทุกวัน อ่าที่อ่านถูกต้องก็คือเขามาโรงเรียนทุกวันทุกวันนะคะลูกประโยคต่อไปนะคะเขามีที่ที่จังหวัดชลบุรีอ้าวทำไมคำว่าที่ตรงนี้คุณครูถึงไม่ใส่ไม้ยมกทำไมถึงใส่คำว่าที่สองคำเพราะอะไรเอ่ย อ่าเพราะว่าที่คำแรกเนี่ยหมายถึงอะไรลูกหมายถึงที่ดินนะคะส่วนที่คำที่สองคืออะไรเป็นคำบุพบทบอกสถานที่นั่นเองซึ่งเราเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นชนิดของคำมันต่างกันเราจึงไม่สามารถใส่ไม้ยมกได้นะคะมันจึงต้องเขียนว่าเขามีที่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมียกเว้นนะอ่ายกเว้นคำว่านานา นานาเนี่ยเราจะเขียนไม้ยมกซ้ำไม่ได้นะคะลูก เพราะว่ามันไม่ใช่คำไทยมันเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมันมาแบบนี้อยู่แล้ว เราก็ต้องเขียนแบบนี้เนาะ เช่นดอกไม้นานาพันธุ์แบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องนะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลา อ่าตรงนี้นะคะ เครื่องหมายตรงนี้เนาะที่เป็นสีๆตรงนี้เลย วิธีการใช้นะคะ ข้อหนึ่งเลยใช้สำหรับละข้อความที่ไม่จำเป็น หรือไม่ต้องการกล่าวเพื่อจะชี้ว่าข้อความที่นำมากล่าวนั้นตัดตอนมาเพียงบางส่วน ใช้ได้ทั้งตอนขึ้นต้น ตอนกลางและตอนท้ายข้อความ โดยใช้ละด้วยจุดอย่างน้อย สาม จุดค่ะ ข้อสองนะคะ ในบทร้อยกรอง ถ้าละข้อความตั้งแต่หนึ่งบรรทัดขึ้นไป ให้ใช้เครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลายาวตลอดบรรทัดค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะเด็กๆ คือเครื่องหมายทวิภาคค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่าใช้ไขความแทนคำว่าคือ หรือคำว่าหมายถึงนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ ใช้หลังคำดังนี้ ดังต่อไปนี้เพื่อแจกแจงรายการ ต่อมาค่ะข้อสาม ใช้แสดงอัตราส่วน ตัวอย่างการหุงข้าวกล้องต้องใช้ข้าวและน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ อ่า เวลาเราใส่เครื่องหมายทวิภาคในอัตราส่วนเราจะอ่านว่าต่อนะคะลูก ต่อมาค่ะ เครื่องหมายอัตภาคนะคะ วิธีการใช้ข้อหนึ่ง ใช้แยกประโยคเปรียบเทียบออกจากกัน ข้อสอง ใช้คั่นระหว่างประโยคที่สมบูรณ์สองประโยค เพื่อแสดงความต่อเนื่องของประโยคทั้งสอง ข้อสาม ใช้แยกคำประโยคหรือตัวเลขออกจากกัน และข้อสี่ ใช้ในพจนานุกรม เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายวิภัตภาคนะคะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลูก เด็กๆบางคนอาจจะบอกคุณครูเหมือนหน้าคนเลย อ่า แล้วแต่หนูจะจินตนาการนะคะ วิภัตภาคทำหน้าที่อะไร ใช้หลังคำว่าดังนี้ ดังต่อไปนี้เพื่อแจกแจงรายการ รายการที่ตามหลังเครื่องหมายวิภัตภาคให้ขึ้นย่อหน้าใหม่ และใช้กับรายการที่แจกแจงครบทุกรายการ ตัวอย่าง การสัมมนาครั้งนี้มีผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมประชุมดังต่อไปนี้ กรมวิชาการ กรมอาชีวศึกษา กรมวิชาการเกษตร กรมอนามัย กรมการแพทย์ เห็นไหมคะ เครื่องหมายวิภัตภาคจะอยู่ต่อจากคำว่าดังต่อไปนี้นะคะ
เมื่อนักเรียนได้รับความรู้เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ก็ขอให้นักเรียนจดความรู้ลงในสมุดได้นะคะ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนไปทบทวนในหนังสือภาษาพาที เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนก็จะมีความรู้อยู่ด้วยนะคะ อยู่หน้า สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ค่ะค่ะ เมื่อนักเรียนมีความรู้แล้วเราก็มาทดสอบความรู้กันนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องเครื่องหมายวรรคตอน เล่มทักษะภาษา หน้าที่ สิบเจ็ด ถึงหน้าที่ สิบเก้า นะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทบทวนแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยชั้นป ห้า นะคะ คุณครูจะรอเช็คอยู่นะคะ ว่าใครที่ทำแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนทำแล้วก็ส่งมานะคะ คุณครูรออยู่ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ